เรื่องภูมิศาสตร์ไทย ประเทศไทยมีพื้นที่ 513,115 ตารางกิโลเมตร มีอยู่ 77 จังหวัด อาณาเขตตั้งอยู่ใจกลางคาบสมุทรอินโดจีนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตำแหน่งที่ตั้งของประเทศไทย ได้มีอิทธิพลต่อสังคมและวัฒนธรรมไทย เขตภูมิอากาศ ตั้งอยู่ในเขตร้อนใกล้เส้นศูนย์สูตร ทำให้ภูมิอากาศของประเทศมีลักษณะเป็นแบบร้อนชื้น เทือกเขาที่สำคัญ 1. เทือกเขาถนนธงชัย เทือกเขาถนนธงชัย เป็นเทือกเขาที่ยาวที่สุดในประเทศ เกิดจากการดันตัวของเปลือกโลก กั้นระหว่างไทยกับเมียนมา 2. เทือกเขาแดนลาว เทือกเขาแดนลาวเกิดจากการดันตัวของเปลือกโลกกั้นระหว่างไทยกับเมียนมา 3. เทือกเขาผีปันน้ำ เป็นทิวเขาที่มีสามแนวขนานกัน 4. เทือกเขาหลวงพระบาง เป็นเทือกเขาที่กั้นระหว่างไทยกับประเทศลาว 5. เทือกเขาภูพาน เทือกเขาภูพานเป็นทิวเขาหินปูน